สวัสดีค่ะเด็กๆ เนื่องจากขณะนี้มีการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ครูจึงจัดการเรียนการสอนในระบบออนไลน์ เพื่อเป็นการทบทวนบทเรียนก่อนเปิดภาคเรียนค่ะ Hi everyone, what can you see in the picture? นักเรียนเห็นอะไรในภาพนี้บ้างคะ ใช่แล้วล่ะค่ะ ตัวเลขนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเรียนกันเรื่อง numbers นะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวเลขนะคะใน lesson 2 ส่วน lesson 1 เนี่ยเป็นเรื่องที่เราเรียนเกี่ยวกับ school things นะคะ สิ่งของที่อยู่ในชั้นเรียน สิ่งของที่อยู่ในห้องเรียนนะคะ เพราะฉะนั้นคาบนี้เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับ numbers นะคะ แน่นอนอยู่แล้วล่ะค่ะ นักเรียนหลายคนนะคะ อาจจะรู้แล้วล่ะค่ะว่าจำนวน1ถึง10 ในภาษาอังกฤษเนี่ยเราพูดกันยังไงนะคะ แต่วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาทบทวนกันอีกหนึ่งครั้งนะคะ ค่ะ เรามาเริ่มที่ตัวเลขตัวแรกกันเลยนะคะ one O N E one แปลว่า1นะคะ two T W O two 2 three T H R E E three 3 four F O U R four 4 five F I V E five 5 six S I X six 6 seven S E V E N seven 7 eight E I G H T eight 8 nine N I N E nine 9 10 T E N 10 10 หลังจากที่เราทบทวน 1 to 10 เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับจำนวน 11 ถึง 20 11 to 20 ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว ให้นักเรียนฟังและก็ชี้ตามหนังสือได้เลยนะคะ
Students' Book, Unit 1, Lesson 2. Exercise 1. Listen and point.
11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Students' Book, Unit 1, Lesson 2. Exercise 2. Listen, point, and say.
School, school, school! Back to school!
11 chairs, 12 pens, 13 rulers, 14 pencils, 15 pairs of scissors, 16 school bags, 17 books, 18 erasers, 19 notebooks, 20 cupboards.
School, school, school! This is my school!
ส่วนหน้านี้นะคะก็จะเป็นการ count and match the objects with the numbers นะคะ โจทย์เขาบอกว่าให้เรานับ และจับคู่ the objects สิ่งของ with the numbers กับตัวเลขนะคะก่อนอื่นเลยข้อ A เราก็ต้องมานับกันก่อนนะคะว่ามี scissors เท่าไหร่นะคะ How many scissors are there? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 14 นะคะ เราก็โยงไปที่ 14 ต่อไปเรามาดูข้อ B นะคะ ข้อ B ก็เป็นจำนวน 16 ข้อ C ก็เป็นจำนวน 12 ข้อ D ก็เป็นจำนวน 13 ข้อ E ก็เป็นจำนวน 11 ข้อ F ก็เป็นจำนวน 15 ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ
Students' Book, Unit 1, Lesson 2. Exercise 4. Listen, point, and repeat. Then take turns to ask and answer about the objects above.
How many pens are there?
There are 12 pens.
Students' Book, Unit 1, Lesson 2. Exercise 5. Listen and sing.
How many are there?
How many pens are there? How many pens are there? How many pens are there? How many pens are there?
There are 11, 12, 13, 14, 15 pens.
How many books are there? How many books are there? How many books are there? How many books are there?
There are 16, 17, 18, 19, 20 books.
Students' Book, Unit 1, Lesson 2. Exercise 5. Listen and sing.
How many are there?
How many pens are there? How many pens are there? How many pens are there? How many pens are there?
There are 11, 12, 13, 14, 15 pens.
How many books are there? How many books are there? How many books are there? How many books are there?
There are 16, 17, 18, 19, 20 books.
เมื่อสักครู่นะคะเราก็ฟังเพลงกันไปหลายรอบเลยนะคะ เพื่อทบทวนว่า เวลาเราถามเวลาเราตอบเราจะถามว่าอย่างไรนะคะ ซึ่งข้อ 6 ตรงนี้นะคะ โจทย์เขาก็บอกว่า match the sentence to the pictures ซึ่งแปลว่า จับคู่ ประโยค กับรูปภาพนะคะ คราวนี้ก่อนที่เราจะโยงเส้นได้หรือจับคู่กันได้นะคะ เราก็ต้องรู้ก่อนว่าข้อ 1 โจทย์เขาบอกว่าอย่างไร There are 17 crayons นะคะ There are 17 crayons ซึ่งแปลว่าอะไรคะ มีสีเทียน 17 แท่งนะคะ คราวนี้เราก็ดูเลยค่ะ อันไหนคือสีเทียนเอ่ย ตรงนี้นะคะ ต่อไปข้อ 2 There are 14 pencils นะคะ There are 14 pencils อันไหนเอ่ย pencils ตรงนี้นะคะ ต่อไป number 3 ข้อ 3 นะคะ There are 20 erasers. There are 20 erasers ซึ่งแปลว่ามียางลบ 20 อันนะคะ ข้อสุดท้าย อ่านว่ายังไงคะ There are 11 pairs of scissors. There are 11 pairs of scissors ซึ่งแปลว่ามีกรรไกรอยู่ 11 อันนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราเรียนรู้จำนวนตัวเลขและก็คำถามคำตอบในการถามจำนวนไปแล้วนะคะ คุณครูก็ขออนุญาตเสริมนะคะ การบวกการลบเลขง่ายๆนะคะจำนวนไม่เกิน 20 ไปให้นักเรียนด้วยนะคะ ในการใช้ บวกนะคะ ภาษาอังกฤษเราจะพูดว่า plus plus นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นเครื่องหมายลบเราก็จะใช้คำว่า minus minus นะคะ อันนี้ให้นักเรียนบันทึกลงในสมุดด้วยนะคะ เขียนวันที่แล้วก็บันทึกลงในสมุดนะคะ แล้วเดี๋ยวคุณครูจะมีแบบฝึกหัดให้ทำในสไลด์ต่อไปนะคะ โอเค อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ อันนี้คือเลข 5 บวก 2 เท่ากับ 7 เมื่อเราพูดเป็นภาษาอังกฤษเราก็จะพูดว่า 5 plus 2 is 7 แบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่จุด full stop ด้วย อ่ะ ต่อไปถ้าคุณครูยกตัวอย่างให้นักเรียนบอกว่า 4 ลบ 2 เท่ากับ 2 นักเรียนจะพูดยังไงเป็นภาษาอังกฤษคะ 4 minus 2 is 2 อันนี้คุณครูเขียนผิดนะคะ คุณครูต้องเขียนเป็น minus ตรงนี้นะคะ โอเค 4 minus 2 is 2 นะคะ คือ 4 ลบ 2 เท่ากับ 2 ใส่ full stop ด้วย ตัว F เป็นตัวพิมพ์ใหญ่ แบบนี้นะคะ เมื่อนักเรียนจดตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้าต่อไปได้เลย ค่ะ นี่คือแบบฝึกหัดนะคะ ให้นักเรียน stop วิดีโอไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ลองทำข้อ 1 ถึงข้อ 10 เดี๋ยวข้อ 1 เนี่ยคุณครูจะช่วยทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ เรามาลองทำไปพร้อมๆกัน 2 บวก 3 เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย 2 บวก 3 เท่ากับ 5 ใช่ไหมคะ 2 ก็บอกว่า 2 plus 3 is 5 ใส่ full stop อันนี้คือเสร็จ 1 ข้อนะคะ ต่อไปข้อ 1 ถึงข้อ 10 เลยนะคะ ให้นักเรียนทำลงในสมุดนะคะ แล้วก็ส่งให้คุณครูทางไลน์นะคะ จบไปแล้วนะคะสำหรับ Lesson 2 นักเรียนอย่าลืมทำแบบทดสอบออนไลน์ตามลิงก์ด้านล่างด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ